สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube SaranromOfficial นะครับก็คลิปนี้มาบันทึกคลิปในช่อง SaranromOfficial นะครับจะมาประกาศรับซื้อตามหานะครับเผื่อว่าใครมีเหรียญแบบนี้อยากจะแบ่งปันนะครับก็ทักมาได้นะครับช่องทางติดต่อผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับแอดไลน์หรือว่าสแกน QR Code ก็ได้นะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับเหรียญที่มาให้ชมในคลิปนี้นะครับก็ถือว่ามาแบ่งปันแล้วก็มาแบ่งกันชมด้วยนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2531 นะครับกระแสแรงมากนะครับปี ต้นปี 66 นะครับเหรียญ10 บาทปี 31 นะครับก็รับซื้อทุกสภาพนะครับสูงสุด 3,500 บาทเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าราคาเป็นยังไงนะครับลักษณะไหนที่รับซื้อนะครับ เหรียญ10 บาทปี 31 นะครับ รับซื้อทุกสภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานสภาพแบบนี้ก็รับซื้อนะครับถ้าเป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะครับซื้อเริ่มต้นที่800 บาทนะครับ800ถึง 1,000 1,100 นะครับถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้นะครับปี 31 ไม่ผ่านการใช้งานนะครับแบบนี้ก็ซื้อ เริ่มต้นที่ 1,000 บาทอะ 1,000 บาทนะครับ 1,000 2 1,000 1,100 1,200 1,300 1,400 1,500 นะครับก็อยู่ที่สภาพของเหรียญด้วยนะครับสำหรับ เหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับแล้วแบบนี้ล่ะนะครับแบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะครับของการเก็บสะสม นักสะสมก็เริ่มนิยมนะครับสำหรับแบบนี้นะครับก็คือ <coughs> เป็นเหรียญ10 บาทปี 31 เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับแต่ว่าเป็นเหรียญที่อยู่ในตลับเกรดนะครับตลับเกรดคืออะไรก็คือตลับที่แบบ เราส่งเหรียญไปวัดระดับความสวยนะครับที่ต่างประเทศนะครับโดยสถาบัน ของต่างประเทศนะครับอันนี้เหมือนตัวอย่างก็คือ NGC นะครับก็คือส่งเหรียญไปตรวจสอบมีค่าจัดส่ง มีค่าตรวจสอบเหรียญนะครับ ก็คือมีค่าตรวจสอบเหรียญด้วยนะครับก็คือสิ่งที่ได้มาก็คือเป็น MS ตัวนี้นะครับเป็นระดับความสวยก็มีตั้งแต่ MS 64 65 66 67 นะครับราคารับซื้อก็เช่นเดียวกันนะครับจะอยู่ที่ระดับความสวยนะครับก็รับซื้อนะครับถ้าเป็นเหรียญในตลับแบบเนี้ยก็ซื้อเริ่มต้นที่ 2,000 บาทนะครับ 2,000 ถึง 3,500 บาทนะครับใครมีแบบไหนก็ลองส่งรูปมาดูแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าเป็น MS ประมาณนี้นะครับก็ไม่ต่ำกว่า 3,000 นะครับถ้าเกิดว่าเป็น MS 66 นะครับ ตอนนี้ราคาตอนนี้นะครับก็ไม่น่าจะต่ำกว่า 3,000 อย่างน้อยอ่ะ 3,000 นะครับถ้าเป็น MS 66 นะครับก็รับซื้อเหมือนกันนะครับใครมีก็ลองส่งรูปมาดูได้นะครับ MS 64 65 นะครับ หรือว่าแบบนี้ก็ได้นะครับเอาง่ายๆคือรับซื้อทุกสภาพนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทปี 31 นะครับก็สูงสุด 3,500 บาทนะครับ ขึ้น 2,000 ก็คืออยู่ในตลับแบบนี้นะครับถ้าเป็นเหรียญแบบนี้ก็จะอยู่ที่ 1,400 1,500 1,300 1,400 1,500 แล้วแต่สภาพนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญที่สภาพผ่านการใช้งานเจอในระบบหมุนเวียนก็เริ่มต้นที่800 บาทนะครับใครมีแบบไหนอยากจะขายก็ลองส่งรูปมาดูนะครับมาทักทายกันมาคุยกันนะครับช่องทางการติดต่อผมแจ้งไว้ให้ตลอดนะครับ ไลน์ ID ตรงนี้นะครับก็ สั้นๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันคลิปต่อไปกับ SaranromOfficial คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ